สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORn นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีสร้างแถบทางลัดแบบคลาสสิกบนมือถือนั่นเองนะครับสมมุติผมจะเข้าไป Facebook นะครับและทีนี้ผมจะนำออกจาก Facebook ไปสู่เมนูหลักผมก็จะใช้แถบทางลัดแบบนี้ครับ ปึ๊บ นะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาต่อไปนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ กด ติดตามนะครับผมในส่วนนี้แล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็กดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งครั้งในส่วนของทั้งหมดตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีนะฮะที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า One Hand Operation ครับ ONE เว้นวรรค HAND เว้นวรรค OPERATION นะครับ One Hand Operation นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เสิร์ชหรือว่าค้นหาครับ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมติดตั้งครับ ลิงก์ของเจ้าแอปตัวนี้ผมก็จะวางไว้ด้านล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมใช้นิ้วแตะที่ชื่อคลิปนะครับคำอธิบายก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับลิงก์ของเจ้าแอปตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานครับ นะครับผมเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันปิดอยู่นะครับเราก็เปิดนะครับผมปึ๊บ เปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อไป นะครับจะมีอยู่2ส่วนที่เราจะต้องตั้งค่านะครับก็คือ ตัวจัดการด้านซ้ายนะครับแล้วก็อันที่2คือตัวจัดการด้านขวานะครับผม เราเข้าไปที่ตัวจัดการด้านซ้ายก่อนนะครับแตะเข้าไปเลยปึ๊บ พอเข้ามาในส่วนของตัวจัดการด้านซ้ายแล้วจะมีอยู่3ส่วนนะครับนะฮะคือการใช้งานแบบ ตรงขวาใช้นิ้วเลื่อนแบบตรงขวาใช้นิ้วเลื่อนแบบทะแยงขึ้นใช้นิ้วเลื่อนแบบทะแยงลงนะครับเราไปเข้าไปตั้งค่าในส่วนของตรงขวาก่อนนะครับแตะเข้าไปครับตรงขวา จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับในส่วนนี้ผมขอยกตัวอย่างให้เป็น ปุ่มหน้าหลักนะครับผมขอเลือกเป็นปุ่มหน้าหลัก ปึ๊บมันก็จะเด้งออกมานะครับต่อไปทะแยงขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็แตะเข้าไปครับทะแยงขึ้น แล้วก็เลือกการใช้งานครับเราจะใช้งานแบบไหนนะครับผมขอเป็นปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับผมแตะไปปุ๊บ ต่อไปทะแยงลงนะครับแล้วก็แตะเข้าไปครับ ก็เลือกการใช้งานได้เลยครับผมขอเลือกเป็น ปิดหน้าจอนะครับก็แตะไปที่ปิดหน้าจอนะครับผมปึ๊บ นะเสร็จแล้วนะสำหรับตัวจัดการด้านซ้ายนะครับเราก็แบ็กกลับไปครับ ต่อไป ตัวจัดการด้านขวาครับนะเราก็เข้าไปตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปครับ เราก็เลือกนะครับอันแรกเลย นะฮะตรงซ้ายนะครับแล้วก็แตะเข้าไป นะครับแล้วก็เลือกการใช้งานครับ นี่นะครับผมขอเลือกเป็นไฟฉายก็แล้วกันนะครับเลือกเป็นไฟฉาย ต่อไปทะแยงขึ้นนะครับปึ๊บ ในส่วนนี้ผมขอเลือกเป็น แสดงและซ่อนแถบการนำทางนะครับผมเราก็แตะเข้าไปต่อไปอันสุดท้ายทะแยงลง นะครับก็เลื่อนหาเอาครับแล้วแต่เราจะ เลือกการใช้งานแบบไหนนะครับ ผมขอเลือกเป็นเมนูปุ่มเปิดปิดแล้วกันนะครับเราก็แตะเข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับการตั้งค่านะครับผมแล้วทีนี้เราก็ออกจากหน้าจอเพื่อไปทดสอบการใช้งานกันนะครับ ในส่วนนี้อันดับแรกเรามาทดสอบการใช้งาน ทางด้านตรงขวาก่อนนะครับการดึงแบบตรงขวานะครับสมมุติเราเข้าแอป นะฮะ Facebook นะครับผม เสร็จแล้วเราจะออกจากแอปนะฮะเราก็ทำการใช้นิ้วนะครับลากมาทางขวามือครับตรงขวาครับ นี่ครับลูกศรฮะปล่อย นะฮะนี่ก็คือการ ออกจากแอปโดยการใช้ แถบทางลัดตรงขวานั่นเองนะครับผม ต่อไป ตัวจัดการด้านซ้ายโดยการทะแยงขึ้นนะครับ โอเคมันก็คือการเพิ่มเสียงนั่นเองครับ นี่ฮะปล่อย นี่ครับ ปุ่มเมนูเพิ่มเสียงมันก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับโอเค ต่อไปนะครับทะแยงลงล่ะนะครับผมตั้งเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราทำการทะแยงลงจะทำการปิดหน้าจอทันทีนะครับทดสอบกันนะครับ ปล่อย นี่ครับ ปิดหน้าจอเสร็จเรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับตัวจัดการด้านซ้ายเสร็จแล้วเรามาดูตัวจัดการด้านขวากันนะครับผมนะฮะผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเป็นซ้ายตรงเนี่ยมันจะทำการเปิด ไฟให้เรานะครับนะฮะก็ดูนะครับ ปล่อยนี่ครับมันก็จะเปิดไฟฉายให้เรานะครับผมถ้าเกิดต้องการปิดนะก็เหมือนเดิมครับ ซ้ายตรงครับ นะครับนี่ก็คือการเปิดปิดนะโดยการ ใช้ซ้ายตรงนะครับเปิดปิดไฟฉาย ต่อไปทะแยงขึ้นนะครับผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเราทะแยงขึ้นจะเป็นการปิดนะฮะ แถบนำทางนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้มันมีแถบนำทางอยู่ใช่ไหมผมจะทะแยงขึ้นนะครับทำการปิด นะเห็นไหมฮะรอย จะเห็นว่าแถบการนำทางหายไปแล้วนะครับต้องการจะเปิดใช้อีกเราก็เหมือนเดิมครับทะแยงขึ้นครับ นะทะแยงขึ้นแล้วปล่อย กลับมาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับทะแยงลงนะครับผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเราทะแยงลงนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานเหมือนกับปุ่ม power นะครับนะฮะคือแสดง ปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับนะลองทะแยงลงนะครับ ปล่อย เห็นไหมครับนะฮะก็คือเมนู power นั่นเองนะครับผมนะครับนั่นและนี่ก็คือนะครับวิธีสร้างแถบทางลัดแบบคลาสสิกบนมือถือนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามนะครับกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการ แจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่นั่นเองนะครับหากมีปัญหาก็ส่งมาทางด้านล่างนะครับของคลิปก็คือคอมเมนต์นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม NAE THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ